สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนายอันดรี ราโจเอรีนาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์กรุงอันตานานาริโวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาดากัสการ์ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่หนึ่งผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระประทุมทรงเปิดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่หนึ่งผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
พระพุทธเจ้าศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหาอวน คณาจารย์ คณะมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจน
ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์
อีกทั้งจะทำการแข่งขันณมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเจ้า
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ มีผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด คณะผู้บริหารมูลนิธิสอวน คณาจารย์ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และผู้เข้าแข่งขัน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จที่ห้องประชุมไพลินภูธาน มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการผ่านโปรแกรมออนไลน์ได้แก่ วิดิทัศน์ธรณีวิทยาหินปูนมีโซโซอิก พื้นที่เขาวังเขมร และวิทยาเขตกาญจนบุรี วิดิทัศน์ซากดึกดำบรรพ์จุลภาคเรดิโอลาเรียน และโคโดนอน กับสภาพแวดล้อมธรณีวิทยาบรรพกาล พื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศไทย วิดิทัศน์สภาพแวดล้อมกับการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรพืช ในภูมิภาคตะวันตก และวิดิทัศน์ฝุ่นในชั้นบรรยากาศของประเทศไทย และภูมิภาคตะวันตกเป็นต้น การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อยกระดับและกระตุ้นให้มีการพัฒนาหลักสูตร และมาตรฐานของระบบการเรียนการสอน วิชา วิทยาศาสตร์โลก และอวกาศ ให้ทัดเทียมนานาประเทศ ทำให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเกิดความรัก และสนใจที่จะศึกษาด้านสาขาวิทยาศาสตร์โลก และอวกาศ และศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในระดับอุดมศึกษา อีกทั้งยังประกอบอาชีพทางสาขาดังกล่าว หรือสาขาที่เกี่ยวข้องในอนาคตโดยมีนักเรียนที่เป็นตัวแทนจากศูนย์สอวนทั้ง เจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศจำนวน สี่สิบแปด คนเข้าแข่งขัน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ กิจกรรมต่างๆจะจัดในรูปแบบออนไลน์ เพื่อรองรับชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ดำเนินตามมาตรฐานป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันสุดท้ายของการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจะมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้เป็นผู้แทนของประเทศไทย สี่ คน เข้าแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิก ระหว่างประเทศครั้งที่ สิบสี่ ที่สหพันธรัฐรัสเซีย นอกจากนี้ยังมีพิธีส่งมอบธงศูนย์เจ้าภาพจัดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่สอง ให้กับศูนย์สอวนวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งที่สองต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชันษา เก้าสิบสี่ ปี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชันษา เก้าสิบสี่ ปีและทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุประทานอุทิศถวายและอุทิศแด่พระบูรพการีและพระบูรพาจารย์ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระอัฐิอัฐิพระบุปการีและบูรพาจารย์พระราชาคณะสิบรูปสวดมาติกาเสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญเครื่องสักการะพระราชทานธูปเทียนแพน้ำสงผ่านพุ่มดอกบัวและผ้าไตรถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พร้อมกันนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญผ้าไตรธูปเทียนแพและพุ่มดอกไม้ไปถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วย จากนั้นประธานพระวโรกาสให้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณและคณะพราหมณ์เฝ้าถวายน้ำเทพมนต์และได้ประทานตราตั้งพัดยศและผ้าไตรแก่พระครูฐานานุกรมในสมเด็จพระสังฆราชซึ่งทรงแต่งตั้งใหม่ ทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโรประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่จังหวัดราชบุรี ทรงอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชวาดวาสโนเป็นพระอุปัชฌาย์ทรงสร้างคุณูปการสำคัญแก่วงการพระพุทธศาสนาทรงวางรากฐานและนำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ยังต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่มีพระกำเนิดเป็นสามัญชนพระองค์ที่สามที่ได้รับพระราชทานเป็นพระเกียรติยศอย่างสูงในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ แม้จะทรงเจริญพระชันษา เก้าสิบสี่ ปีแล้วแต่ยังทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยความวิริยะอุตสาหะ สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยมอบอาหารให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดตรังเป็นวันสุดท้าย ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณวิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้มอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ สิบ อำเภอของจังหวัดตรังรวมทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบหก ชุดวันนี้เป็นวันสุดท้ายได้จัดพิธีปิดครัวพระราชทานเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานและมอบอาหารพระราชทานจำนวน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดให้แก่ผู้แทนในอำเภอหาดสำราญอำเภอนายงและอำเภอเมืองตรังพร้อมกับนำอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปเยี่ยมผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลตะเสะตำบลบ้าหวีและตำบลหาดสำราญอำเภอหาดสำราญซึ่งการจัดตั้งครัวพระราชทานครั้งนี้นับเป็นแห่งที่ สิบสอง ได้มอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้รวม สามสิบ รายยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ